เราเริ่มต้นกันที่การช่วยเหลือนะครับสำหรับผู้ที่ประสบอุทกภัยนะครับตอนนี้หลายพื้นที่ก็เกิดน้ำท่วมนะครับทางธนาคารออมสินเนี่ยนะครับก็ได้มีการออกชุดมาตรการช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมอย่างเร่งด่วนตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ล่าสุดเนี่ยนะฮะนายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับก็เปิดเผยว่าจากสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันในหลายจังหวัดของประเทศไทยตอนนี้ได้สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินและก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของลูกค้าประชาชนเป็นอย่างมากนะครับ ทางธนาคารออมสินเนี่ยได้มีการออกชุดมาตรการช่วยเหลือเร่งด่วนตามนโยบายของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นการพักหนี้การลดดอกเบี้ยและก็มาตรการสินเชื่อสำหรับมาตรการพักหนี้เพื่อแบ่งเบาภาระให้กับลูกหนี้ของธนาคารออมสินที่ได้รับผลกระทบในช่วงนี้นะครับผู้ประสบภัยที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินกู้ฉุกเฉินสามารถที่จะขอสินเชื่อได้สองประเภทนะครับ สำหรับสินเชื่อฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะครับเป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตประจำวันหรือฟื้นฟูอาชีพไม่ต้องมีหลักประกันและไม่มีผู้ค้ำประกันวงเงินสูงสุดเนี่ยไม่เกินรายละ หนึ่งหมื่น บาทอัตราดอกเบี้ยครับคงที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนแรกสามารถที่จะติดต่อขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารออมสิน นะภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่เราประสบภัยนะครับ โดยเปิดให้ยื่นขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นสินเชื่อเคหะแก่ผู้ประสบภัยสำหรับประชาชนที่บ้านเรือนหรือที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมมีความจำเป็นต้องต่อเติมหรือซ่อมแซมในส่วนที่เสียหายให้วงเงินกู้สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินครับอัตราดอกเบี้ยนะครับลดพิเศษเฉลี่ยสามปีแรกอยู่ที่ สามจุดสองสามสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเองนะครับทั้งนี้เนี่ยทางธนาคารออมสินครับพร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนโดยมอบหมายให้ธนาคารออมสินในพื้นที่ออกไปเยี่ยมเยือนนะครับแล้วก็มอบถุงยังชีพและให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ลูกค้าประชาชนที่ประสบเหตุนะครับพร้อมทั้งเตรียมขยายผลไปยังพื้นที่รับน้ำอื่นๆรวมถึงเตรียมร่วมมือกับภาคีเครือข่ายโดยเฉพาะวิทยาลัยเทคนิคในพื้นที่มีการจัดตั้งคลินิกสารพัดซ่อม เพื่อให้ความช่วยเหลือและก็ฟื้นฟูเยียวยาหลังน้ำลดนะครับ ในการดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมทั้งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยอุปกรณ์ไฟฟ้าและเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านรถจักรยานยนต์และก็อื่นๆครับที่ได้รับความเสียหายตลอดจนมีการสำรวจความต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมด้านต่างๆต่อไปนะครับติดต่อแจ้งความประสงค์นะครับแล้วก็ขอเข้ามาตรการผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับหรือธนาคารออมสินในพื้นที่ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ นอกจากทางธนาคารออมสินแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดทางกระทรวงการคลังก็เร่งหารือกับธนาคารของรัฐนะครับเพื่อที่จะหามาตรการในการช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมโดยเฉพาะคนที่เป็นลูกค้าของธนาคารนั้นๆอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ธนาคารออมสินเริ่มแล้วนะครับทุกคนครับติดตามรายการของเราได้นะครับนอกจากผ่านทางมายาฮอตนิวแล้วทางหน้าจอทีวีนะครับท่านสามารถติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ search คำว่า TCNN Network นะครับหรือทาง YouTube นะครับคืบหน้าข่าว TCNN นะครับ